มาเรีย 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 บริษัทมาเรียส่งอาหารมาให้เฮียจีวอน 4 กล่อง กินเลยลูก กินเลย กิน กิน ชอบ บริษัทมาเรีย ส่งมาให้เฮียจีวอน 4 กล่องครับ แซ่บบ่พวกเรา เงยหน้าแน่ เงยหน้าบอกพ่อ แซ่บบ่ มาเรียครับ ส่งมาให้เฮียจีวอน 4 ลัง 4 กล่อง 1 ลัง ลังหนึ่งมีอยู่ 4 กล่อง หลายรสชาติ ขอบคุณมากๆ ที่ช่วยเลี้ยงดูเฮียจีวอน ปีกว่าๆ ส่งมาให้ทุกเดือน เดือนละ 1 ลัง บริษัทมาเรีย สุดยอด เสมอต้นเสมอปลาย ในการช่วยเลี้ยงดูเฮียจีวอน ตั้งแต่ผู้ติดตามเฮียจีวอนนิดเดียว เสมอต้นเสมอปลายตลอดมา ขอบคุณสาธุ แซ่บอยู่ เบิ่งหน้าตาคนกินมาเรียแซ่บ ขอบคุณสาธุ